เออติดยังนะอ้อ ติดแล้ว โอ้โอเค เอาละอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวฉันจะติดกล้องให้พ่อทีวี
โอเค
ชึบ โอเคเรียบร้อย
อย่าชมอย่างนั้นดิเขินนะเว้ยเอาละได้เวลาเริ่มแผน ว่าไงพวกโถส้วม
เอ้ยมันมาได้ไง
ฟังฉัน
เตรียมรับคำสั่งครับท่าน
พวกโง่เว้ย เอาละประตูนี้ฉันต้องวาร์ปไป ว่าไงโถส้วม <laughs> เอาหัวแกมานี่ เอาละลุยเลย
เอาละได้เวลาทำตามแผนพวกแกตายซะ
เปิดให้ฝั่งนู้นก่อนฮึบ ชึบ
ได้เวลา
เอาละ
ประตูเปิดแล้วขอบคุณมากพ่อทีวี
เละเต็มที่เลยนะเนี่ย สุดยอดจริงๆฮึบ มีขาแล้วเดินไม่มีขาแล้วคานซะออกมา
จัดการเสร็จแล้ว
ทำดีมากหนูน้อย ทำดีและไร้ค่า เอาละตรงนี้ห้องอะไรวะเนี่ย คนเหรอ นี่เพลงน่ารำคาญชะมัด เป็นไงบ้าง
เพลงของฉันมา
ไร้สติ สมองไม่มีแล้ว เฮ้ยเอาละจัดการได้เลยสมองพวกมันเน่าไปที่เรียบร้อยแล้ว
ไปโอเค
เฮ้ย
ว่าไงพี่พี่
เคลื่อนย้ายพลสินะ
ไอพ่อทีวีช่วยพาคนหนีน่ะ
เฮ้ย โอเคนี่มันอะไรวะเนี่ย แผนผังอะไรก็ไม่รู้แฮะ แผนผังจะเป็นแผงนั่งตรงกรอบ <coughs> ลงไป นี่มันข้อมูลสำคัญเลยนะเนี่ย ต้องเอาไปให้ที่ฐานทัพดู
อะไรเหรอ
ให้ด็อกเตอร์นี่คือส่วนความลับไม่เกี่ยวกับแก พวกแกไม่รู้เรื่องหรอก โอเค นี่ ข้อมูลสำคัญของพวกมัน
ใช่
จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
สิ่งที่ฉันเพิ่มเติมคือกล้องนั่นแกไม่ปิดเหรอ
โทษทีโทษที
เอาเกือบไปแล้วนั่นน่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเรายังเห็นได้นะ
และตอนนี้ฉันเจอพวกมันแล้ว
โอ้ย
แคมเมล่า
นั่นเล่นสยับเลย ขอบใจนะ
ฉันกำลังสอนในพวก Skibidi จีสควอต
ฮึบเฮ้ย ไงเพื่อน
ตอนนี้กำลัง
โอ้ว่าไงเพื่อน
ไง
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน shake hand หน่อย
เฮ้ยพวกแกอย่ามัว shake hand shake hand ไปอัปเกรดเดี๋ยวนี้
ได้ครับท่านครับผม
ช่างมันเถอะ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
แล้วนี่คิดว่าพวกฉันไม่เห็นเหรอไม่เป็นไรเพื่อน
ไปแล้ว ชิบหายมันเห็นฉันแล้ว
ฉันจัดการเอง
ไปดีกว่า ฉันต้องรอดเพื่อไปให้ข่าวจากพวกฉัน
จะไปไหนล่ะก้อง
บัตรซอ
ฮะ
ไม่
ได้แค่นี้แหละข้อมูลทั้งหมดที่ฉันเจอมา และได้เวลาเด็ดหัวมันละ
เฮ้ยเฮ้ยให้ฉันร่วมสู้ได้ไหม
จะไหวกันปะเนี่ย
แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิฉันไหวน่ะ
ไม่ใช่พวกแกสองตัวพวกแกพิการเกินไปกลับไปฐานซะและซ่อม
โอ้ยไม่สนุกแล้วไม่ถูกใจวัยรุ่นเอาซะเลย <sighs> ว่าไงพวกนาย จริงๆเรายังมีเวลาเต้นอีกเยอะนะพี่ใหญ่ควรกลับได้แล้วนะกลับซ่อมเหอะแต่ฉันมาคิดอีกทีแล้ว ก็พักผ่อนหน่อยจะเป็นไรไปเยอะเยอะเยอะ
เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้วฉันได้เวลาไปเด็ดหัวมันสักทีเดี๋ยว
เยอะ
นี่อย่าลืมเอาตัวมันเป็นๆกลับมาด้วย นี่แก บ้าไปแล้วเหรอ นี่แกควรคิดถึงเรื่องที่มันใหญ่กว่านี้ด้วยนะเพื่อแผนและงานวิจัย ก็ได้ เพื่องานวิจัยเท่านั้นนะ
ไม่จริงใช่ไหม อะไรกันนะเพื่อน ฮะนายลองดูสิโอเค ช่วยฉันด้วยของกำลังเสริมด่วนตอนนี้มันไม่ใช่พวก Skibidi ด้วยซ้ำฉันไม่รู้มันคือตัวอะไร ช่วยฉันด้วยเฮ้ยอย่านะ มันคือตัวอะไรเหรอเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตัวแปลกๆแล้วเหรอพวก Skibidi นั่นนะ
อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับไอ้พวกนั้นนะ
เฮ้ยปรับไปแกตอนนั้นนี่วะ
ไม่โดนออนฮัดจริงๆนั่นก็ช่วยอะไรแกไม่ได้ แต่ฉันไม่ได้มาสู้หรอกนะ หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นะ
แล้วทำไมมันพูดแบบนั้นล่ะ ไม่เอา ไม่จริง มันไม่ใช่พวก Skibidi แล้ว นั่นมันตัวอะไร
ข้ามาเพื่อ ยึดครอง
มันเรียกว่าอะไรกันพวกนี้
โลกนี้เศร้าอยู่ทำไม
ไม่จริงจ้า กล้องฉันหัวฉัน พี่ใหญ่ ฉันมาได้แค่นี้เหรอ ขอให้โชคดีนะ
ว่าไงนะ
พักพวกเฮ้ยไอ้พวกปีศาจทางนี้เว้ยเฮ้ยตามฉันมาคิดว่าเก่งเหรอ ไม่นะ
เฮ้ยนี่แกหยุดเลยฉันเสียสองคนไปไม่ได้หรอกแกต้องกลับฐาน
ไม่นะพี่ใหญ่
ไปกันได้แล้วเพื่อน ไปกันแล้วข้างหน้านี่แหละตามฉันมา เป็นเพื่อนระวัง ได้รับความรุนแรงขึ้นไป นี่มันเรียกว่าอะไร
เรียกพวกฉันว่าแอสโต
อย่างนั้นเหรอ พวกแก